แปะโลงสีหรือแปะกิมเคยเป็นที่เคารพของคนทั่วไป โดยเฉพาะในกลุ่มของพ่อค้าแม่ค้า ปัจจุบันยังมีเฟซบุ๊กของกลุ่มคนที่ศรัทธาในตัวแปะ ชื่อเพจพลังแห่งศรัทธา แปะโลงสีอีกด้วย ด้วยความที่แปะท่านเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่น โดยไม่หวังผล และท่านก็ยังเก่งเรื่องดูโหงวเฮ้ง ฮวงจุ้ยต่างๆ ในการตั้งบริษัทหรือบ้าน โดยคนที่ให้ท่านชี้แนะ กลับไปต่างก็ประสบความสำเร็จกันทั่วหน้า และนี่ก็คือคำสอนส่วนหนึ่งของเซียนแปะโลงสี ถ้าให้เลือกระหว่างขอนไม้กับทองคำ ทุกคนคงจะเลือกทองคำแน่นอน เพราะขอนไม้ไม่มีค่าอะไรเลย แต่ทองคำนั้นมีค่าเป็นที่ต้องการของคน แต่ถ้าลือกำลังจะจมน้ำ กำลังตะเกียกตะกายขึ้นจากน้ำ เชื่อว่าลือต้องการขอนไม้มากกว่าทองคำอย่างแน่นอน ลูกค้าของลือก็เช่นกัน บางคนเขาก็เป็นแค่ลูกค้ารายเล็ก ซื้อของได้ทีละชิ้นสองชิ้น บางคนเป็นลูกค้ารายใหญ่ ซื้อขายกันเป็นประจำทีละมากๆ แต่ถ้าวันหนึ่งลูกค้ารายใหญ่ล้มลง เหลือแค่ลูกค้ารายเล็กที่ยังอุดหนุนลือ คนที่เป็นลูกค้ารายเล็กรายน้อยของลือนี่แหละ ที่ลือต้องการที่สุด เวลาที่ต้องเจอกับวิกฤต ลูกค้ารายย่อยก็เหมือนกับขอนไม้ที่คอยช่วยให้ลือผ่านพ้นไปได้ เพราะฉะนั้นอย่ามองข้ามความสำคัญของลูกค้าแต่ละแบบ ลูกค้าทุกคนมีความหมายทั้งนั้น ไม่ควรตัดสัมพันธ์เพียงเพราะเขาเป็นลูกค้ารายเล็ก และนี่ก็คืออีกห้าคำสอนของเซียนแปะโลงสีที่ทำให้เตือนสติได้อย่างมาก ข้อที่หนึ่ง หรือเคยเห็นตอนที่นกยังมีชีวิตอยู่ไหม มันจะกินหนอนเป็นอาหาร แต่เมื่อมันจากไป นกก็จะถูกหนอนกินเป็นอาหารเหมือนกัน ต้นไม้หนึ่งต้นนั้นสามารถทำเป็นไม้ขีดไฟได้มากมาย แต่ไม้ขีดไฟเพียงหนึ่งก้านก็สามารถเผาต้นไม้ได้มากมายเช่นกัน ชีวิตมีขึ้นมีลง ข้อที่สอง หรืออย่ามองข้ามคนที่ด้อยกว่า เพราะหลงตัวเองว่ายิ่งใหญ่กว่า จงอย่ามองข้ามลูกค้ารายเล็กๆ ละเลยคุณค่าของพวกเขา เพราะสักวันหนึ่ง เขาอาจเป็นลูกค้ารายใหญ่ของเราก็ได้ พวกดูถูกคนพวกนี้มีเยอะแยะให้เห็นในโลกใบนี้ จงจำไว้ คนรวยนั้นหลายคนไม่ได้รวยมาแต่กำเนิดทุกคน ถ้าลืออยากเป็นเศรษฐี จงจำประโยคนี้ไว้ให้ขึ้นใจ อย่าดูถูกผู้อื่น ข้อที่สาม หรืออย่ามัวคิดว่าเราแข็งแรงไม่มีวันป่วย เพราะอายุยังน้อย โรงศพไม่ได้มีไว้ใส่คนแก่ แต่มีไว้ใส่คนที่เสียชีวิต จงจำไว้ ชีวิตไม่ตั้งอยู่บนความประมาท ข้อที่สี่ หรืออย่ามัวคิดว่าตัวเองรวยใช้เงินได้อย่างฟุ่มเฟือย สักวันหนึ่งนั้น เงินแค่ร้อยบาทอาจจะมีค่ามากมายในวันตกอับก็ได้ จงเห็นค่าของเงิน ข้อที่ห้า หรือจงจำไว้ให้ดี ไม่มีอะไรแน่นอนในชีวิต ใหญ่ก็เล็กได้ รวยก็จนได้ แข็งแรงก็ป่วยได้ เกิดได้หรือก็ตายได้เช่นกัน ทุกคนไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า สิ่งที่เซียนแปะได้เคยสอนไว้ ไม่ว่ายุคสมัยไหน คำสอนนี้ก็นำมาประยุกต์ใช้ได้กับคนทำมาค้าขายหรือคนทำงานได้เป็นอย่างดี